หากว่าเพื่อนๆคนไหนหลงใหลในขนมโบราณก้อยแนะนำว่าอย่าพลาดคลิปนี้ค่ะ คือสูตรเทดีเทสุดตอกทอดกันมาไล่รุ่นเลยค่ะ น้ำตาลแดงสองร้อยกรัมเกลือนิดหน่อยแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยกาแฟค่ะ น้ำนี่ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ค่ะไปจะใช้มะพร้าวถึงถึงสามร้อยกรัมนะเทลงไปเลยค่ะแล้วก็พัดอันนี้คือส่วนของทรายนะคะนี่ขั้นตอนค่อนข้างมากความผิดพลาดหน่อยแต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะไปเรื่อยๆจนว่าแห้งหมัดนะคะ
ค่ะ
ให้มันว่าพอปั้นได้ทุกคนแล้วก็ปิดแก๊สได้น้ำตาลปี๊บได้น้ำตาลขาวใช้ไม่ได้นะคะจะใช้น้ำตาลขาวก็ต้องผสมน้ำตาลแดงอยู่ดีนะตั้งให้เย็นค่ะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนพอดีพอเป็นหน่วยปั้นได้นะคะ
ใช้เลย
ขั้นตอนต่อไปแป้งชั้นในใช้แป้งข้าวเหนียวสามร้อยกรัมค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปั้นให้เป็นก้อนพอเป็นก้อนปั้นได้ค่ะอย่าใส่ทีเดียวเยอะนะเดี๋ยวเปียกอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ยากเลยค่ะอันนี้มาสู่ขั้นตอนการทำแป้งห่อไส้กันค่ะบีบแป้งให้เป็นวางพอดีเพื่อจะใส่ไส้นะคะแป้งขึ้นมาขนาดเท่าๆกับไส้เลยนะแป้งห่อไส้ให้มิดชิดค่ะปั้นให้กลมหรือยาวแล้วแต่จะนิยม
มา ยิบค่ะ นะ
ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนมาถึงขั้นตอนถัดไปค่ะหน้าชั้นนอกสุดก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งถ้วยหรือว่าห้าสิบกรัมก็ได้ค่ะเตรียมกะทิเข้มข้นไว้เจ็ดถ้วยค่ะหรือว่าแปดสิบกรัมก็ได้ลงไปเรื่อยๆทีละหน่อยก่อนนะแล้วก็ค่อยเติมไปเยอะๆใส่เยอะแล้วๆเดี๋ยวมันเป็นก้อนค่ะกะทินี่ปั้นกับน้ำมะพร้าวยิ่งดีเลยให้รสชาติความกลมกล่อมขึ้นมาเยอะค่ะ
รี ค่ะ จะ ใส่กะทิลงไปขอบเจ็ดถ้วยแล้ว
อย่าลืมเติมเกลือกับน้ำตาลให้ออกรสเค็มๆมันๆนะน้ำตาลไปหนึ่งช้อนค่ะพอออกเค็มๆแล้วก็หวานปลำๆพอนั้นตั้งไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะก็ใช้เวลาในการกวนประมาณสามสิบนาทีค่ะกวนไปเรื่อยๆกะทิจะแตกมันและก็ความเหนียวของแป้งจะประมาณนี้นะคะ
ก้อยใส่น้ำตาล ที
จริงๆการพัฒนานุ่มมันจะติดหม้อติดกระทะค่ะแต่สำหรับกระทะใบนี้คือไม่ติดเลยเป็นกระทะที่ก้อยขายไม่ได้เลยแต่ว่าก้อยอยากจะขายค่ะอยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจซื้อเอาไปใช้เลยราคาสองร้อยยี่สิบสามบาทแล้วก็ส่งฟรีด้วยไม่ติดกระทะและไม่ขึ้นสนิมล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะมันเป็นกระทะเล็กนะคะไม่ใช่กระทะเคลือบถึงว่าเราจะขูดยังไงมันก็ไม่โลกค่ะจะใช้นานแค่ไหนมันก็คงสภาพคลิปนี้เป็นคลิปที่ก้อยมั่นใจว่าจะมียอดแชร์แต่ก้อยเอาตัวสินค้าที่ขายไม่ค่อยได้มาลงค่ะจุดประสงค์เดียวคืออยากให้เพื่อนๆเปิดใจเอาไปใช้ก่อนนะก้อยมั่นใจว่าถ้าใช้แล้วเพื่อนๆจะชอบกดสั่งซื้อเลยค่ะสองร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นฟรีด้วยแล้วจะติดใจมันก้อยค่ะนี่มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะทุกคนมาสู่ขั้นตอนการห่อค่ะตัวขนมโยนลงไปในแป้งที่เรากวนเล็กเดียวเลย
ค่ะ คลุกแป้งให้ทั่วตัวนุ่มแล้วก็ตักมาใส่ในใบตองค่ะ
เสร็จแล้วมาสู่ขั้นตอนการห่อนี่ห่อไม่ได้ยากค่ะเลยตามคลิปและการพับซ้ายพับขวาก็เอามาคีบโซนกันด้านบนค่ะจากนั้นก็เอาไม้กลัดๆเลยค่ะเราห่อชาแป้งเย็นแป้งมันจะแข็งตัวประมาณนี้นะตักมาใส่ในใบตองค่ะถ้าเอาไปคลุกมันจะไม่ติดแล้วนะจากนั้นหยิบแป้งมาใส่เลยค่ะแป้งเย็นมันแข็งตัวประมาณนี้ไม่ความว่านุ่มเราจะอร่อยนะทุกคนพับมาแล้วขนมเราไม่ติดใบตองแสดงว่านุ่มเราร่อยแน่นอนทีนี้มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือขั้นตอนการนึ่งค่ะขนมไปเรียงในซึ้งหม้อนึ่งเลยนะอย่าตั้งให้สดนะคะเวลานึ่งนุ่มเราจะไม่เละตั้งบนไฟน้ำร้อนๆเลยค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้สักประมาณสิบนาทีขนมนี้มันจะนึ่งไม่นานนะแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสุกแล้วทุกคนมาเลยเนื้อข้างในกันสูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยมากๆเลยนะทุกคนลองไปทำเลยค่ะขั้นตอนค่อนข้างเยอะแต่ว่ารสชาติคือร้อยแน่นอนถ้าทำขายนี่กำไรโคตรเยอะส่วนน้ำมันจะเค็มๆมันๆหวานเบาๆนุ่มละมุนมากชั้นกลางจะมีความเหนียวหนุบหนับสุดท้ายทรายมะพร้าวที่หวานมันทุกคนก้อยบอกเลยว่าร้อยอย่างแรงเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ ต้อง ค่ะ ค่ะ เอา ค่ะ กัน ค่ะ